I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิเศษแฟนบอลหงส์แดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลือสนั่นนะครับสองแข้งลิเวอร์พูลเตรียมเก็บกระเป๋าลาแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมนี้ สองนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่ตกเป็นข่าวเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายทีมในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ลลิส กาลิอุสนะครับผู้รักษาประตูชาวเยอรมันและนาธาเนียลฟิลิปกองหลังชาวอังกฤษสแววต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยสำหรับนัทฟิลิปครับในวัย 24 ปีกลายเป็นตัวเลือกลำดับที่ 4 หรือที่ 5 ในตำแหน่งกองหลังของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปรองจากเวอร์กิล ฟานไดค์เจอมาติป อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสส่งผลให้มีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักนะครับว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะต้องย้ายทีมขณะที่หงส์แดงครับพร้อมปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกันถ้าหากได้ค่าตัว 10 ล้านปอนด์โดยมีสโมสรขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจนะครับ การที่ลอริส กาลิอุสก็ยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลเลยแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้และตามรายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะปล่อยลอริส กาลิอุสออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ในทันทีโดยมีกรอยเทอร์เฟืองนะครับทีมน้องใหม่ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ให้ความสนใจคว้าตัวไปร่วมทีมโดยปัจจุบันกระทอยเฟืองกำลังมีผลงานสุดย่ำแย่มีแค่ 4 คะแนนจากการลงเล่น 15 นัดจมบ๊วยอันดับที่ 18 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลฉุนซาลาห์หลุดโผทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่า โมซาลาห์นะครับยอดดาวยิงของลิเวอร์พูลตกสำรวจไม่มีชื่อลุ้นติดทีมยอดเยี่ยมของฟีฟ่าเสียอย่างนั้นนะครับส่วนบาร์ซ่าทำเซอร์ไพรส์เมื่อมีนักเตะติดโผมากที่สุดถึง 4 รายนะครับ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลที่มีลุ้นติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีหรือ World XL ประจำปี 2021 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าก็ไม่มีชื่อของโมซาลาห์กองหน้าฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลเสียอย่างนั้นนะครับ งงเป็นไก่ตาแตก นอกจากซาลาห์แล้วนะครับ5นักเตะที่เคยติดทีมยอดเยี่ยมเมื่อปีก่อนอย่างเตโอโกอาคันราและเวอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลอันฟอนโซเดวีและโยโชคิมมิดของไบเยิร์นมิวนิก และมีเซโกรามอสของปารีสแซงต์แชร์แมงก็หลุดโผไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามเรื่องที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือมีนักเตะของบาร์เซโลนาติดเข้ามามากถึง 4 คนโดยแม้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้นั่นก็คือเซอร์กิโอ บูเกต แฟรงกี้ ดิยอง จอร์ดี้ อัลบาและดานี่ อาเวสที่เพิ่งย้ายกลับมาเยือนถิ่นแคมป์โน แถมยังไม่ได้ลงสนามเลยด้วยซ้ำกลับมีชื่อติดนะฮะ ขณะที่เชลซีและเปเชก็เป็น 2 ทีมที่มีนักเตะติดโผมากที่สุดถึง 4 คน โดยฝั่งของสิงห์สำอางมีเอดูอาร์โดเมนดี้ เอ็นโกโลกองเต้ จอร์จินโย และโรเมลูลูกากู ขณะที่ทีมดังจากเมืองน้ำหอมมีจารุจิ ดอนนารุม่า คิเลียน เอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์ และเลโอเนล เมสซี่ ส่วนลิเวอร์พูลของเมืองเราครับก็มีติดโผ2รายนั่นก็คือเทนส์ อเล็กซานเดอร์โนกับอาริสันเบเกอร์เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ส่งบรูโน่ เฟอร์นันด์สกับคริสเตียโน โรนัลโดเข้าประกวดนะครับ และขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโรเบน ดิอาสกับเควิน ดีบรอยติดโผตามมาด้วย โดยสำหรับนักเตะส่วนที่เหลือประกอบไปด้วยเลโอนาร์โด โบนุชีจากยูเวนตุส ดาวิด อาลาบาจากเรอัลมาดริด คาริม เบนเซม่าจากเรอัลมาดริด เอลิง บรอฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็งงเหมือนกันนะฮะไม่มีซาร่า อดีตแข้งลิเวอร์พูลเชื่อแอตเลติโกมาดริดจะสอยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วงรอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอน โมเซ่ เอนริเก้นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับคนสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องเจอกับงานที่ยังลำบากในการพบกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ตามการรายงานจากเมโทรและจากที่ผลการจับสลักประกบคู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครั้งที่ 2 ปรากฏว่าทีมปีศาจแดงต้องโคจรมาพบกับตาหมีของดิโก้ ซิโมเน่ซึ่งเป็นอดีตแบ็กซ้ายของหงแดงมองว่าพวกเขาจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ พูดกันตรงๆนะครับทีมของซิโมเน่มีชื่อชั้นที่ดีที่สุดในศึกลาลิกาสเปนแต่เรอัลมาดริดภายใต้การทำงานของคาร์โล อันเชลอตติก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกัน ผมไม่ได้หวังแบบนั้นผมหวังให้แอตเลติโกมาดริดเป็นแชมป์ลีกให้ได้ในซีซั่นนี้เพราะนักเตะที่พวกเขามีอยู่ สำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นซิโมเน่เป็นคนที่ฉลาดมากๆซึ่งผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่ใช่ว่าเพราะผมไม่อยากให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะแต่มันมีเหตุผลนะฮะ ซิโมเน่รู้จักเกมแบบนี้ดีและมันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับยูไนเต็ดแต่ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็มีนักเตะที่มีชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งคุณก็รู้ว่าเขาสามารถเปลี่ยนเกมได้ในทุกๆจังหวะเหมือนกัน เจิดคุมวิลล่า 6 นัดเก็บแต้มมากกว่าดินสมิธแล้ว สตีเวน เจอราร์ดนะครับผู้จัดการทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเก็บคะแนนในฐานะกุนซือสิงห์ผงาดได้มากกว่าดินสมิธกุนซือคนเก่าเป็นที่รู้เลยแล้ว เจอราร์ดเพิ่งนำวิลล่าบุกสอยนอริชซิตี้ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกในวันอังคารที่ผ่านมาทำให้เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 4 จาก การคุมทีม 6 นัดนะครับโดยชัยชนะ 4 นัดของเจอราร์ดซึ่งทำได้ในเกมพบกับเบรตันคริสตัลพาเลซเลสเตอร์ซิตี้และนอริชซิตี้ซึ่งแพ้ไป 2 นัดต่อทีมลุ้นแชมป์ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็เท่ากับว่าตำนานแข้งลิเวอร์พูลพาทีมเก็บไปถึง 12 คะแนนซึ่งมากกว่าดีนสมิธกุนซือคนเก่าที่ทำได้ 10 คะแนนจากทั้งหมด 11 นัดก่อนที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของวิลล่าจะกลับไปเล่นในบ้านพบกับเบอร์ลี่ในวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับ เรียกว่าเป็นผลงานที่สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับสตีเวน เจอราร์ด มาร์ค ลอเรนสันทำนายผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ยักษ์ใหญ่แพ้1ทีม มาร์ค ลอเรนสันนะครับกูรูหนังชื่อดังออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 17 ประจำฤดูกาลนี้โดยจะมีทีมใหญ่แพ้1ทีมและเลื่อนแข่ง1คู่ มาร์ค ลอเรนสันกูรูหนังชื่อดังนะครับออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ของอังกฤษนัดที่ 17 ประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับโดยจะมีทีมใหญ่แพ้1ทีมนั่นก็คือไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์จะบุกแพ้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ขณะที่จะมีการเลื่อนแข่ง1คู่นั่นก็คือเจ้าผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์เนื่องจากแข้งทีมเยือน มีนักเตะติดเชื้อโควิด -19 เราไปดูการวิเคราะห์และก็การทำนายผลของมาร์ค ลอเรนสันกันหน่อยนะครับ โดยคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะชนะลีดยูไนเต็ด 3-0 นะครับซึ่งผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 7-0 นะครับ ส่วนคู่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 นะครับ โดยคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซนะครับจะเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ 2-1 คู่เบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดเบอร์ลี่จะเอาชนะได้ 2-0 คู่อาร์เซนอลกับเวสต์แฮม อาร์เซนอลจะชนะเวสต์แฮม 2-1 คู่เลสเตอร์ซิตี้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เลสเตอร์ซิตี้จะเอาชนะได้ 2-1 คู่เชลซีกับเอเวอร์ตันเชลซีจะเอาชนะได้ 2-0 และคู่ของเรานะครับ ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลโดยลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้ 3-0 นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ก่อนเกมนะฮะก็จะมีทั้งมาร์ค ลอเรนสันและก็ทางด้านไมเคิลโอเว่นนะครับส่วนไมเคิลโอเว่นนั้นนะครับโอ้โหต่างคนต่างเรียกได้ว่าเต็มสวนกันเลยทีเดียวก็นี่คือสีสันของวงการฟุตบอลนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 15 ธันวาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ